ข้อคำแนะนำก่อนการเข้ารับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านอย่ายึดในสิ่งที่เคยยึดค่ะ อย่าเชื่อในสิ่งที่เคยเชื่อ โปรดเปิดใจให้กว้างนะคะ แล้วคุณจะได้รับกับองค์ความรู้ที่ยิ่งใหญ่ค่ะ และถ้าเกิดองค์ความรู้นี้ทำให้ทุกท่านได้ตื่นรู้ ช่วยส่งสารนี้ออกไปให้กับทุกคนที่ท่านรัก ทุกคนที่ท่านรู้จัก ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทุกคนได้มีโอกาสตื่นรู้ไปด้วยกันค่ะ ยินดีต้อนรับสู่องค์ความรู้ที่ครูปูเป้เชื่อมให้กับทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่เพจครูปูเป้ปลดล็อคชีวิตนะคะ และวันนี้นะคะ เราอยู่กันท่ามกลางธรรมชาติค่ะ กับหัวข้อดีๆในวันนี้นะคะทำอย่างไรดีนะคะ เมื่อต้องเจอความกดดันทางการเงินจะแก้ปัญหายังไงดี จะผ่านพ้นไปได้ยังไงบ้าง หัวข้อนี้มีคนถามครูมาเยอะมากๆค่ะ คนถามกันมาเยอะเลยถึงขั้นต้องแบบต้องออกมาบอกแล้วนะคะ จริงๆเคยสอนเกี่ยวกับเรื่องนี้สอดแทรกไปในหลายๆไลฟ์แต่วันนี้จะเน้นเรื่องนี้เลยนะคะ เพื่อให้แต่ละคนได้รับพลังแล้วก็สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขต่อไปได้อย่างง่ายดายนะคะ ช่วงนี้นะคะ พอทุกคนรู้ว่าทุกคนหลายคนมีเป็นเพื่อนกับครูในเฟซส่วนตัวใช่ไหมคะ พอทุกคนเห็นครูโพสต์รูปไปเที่ยวปุ๊บ ทุกคนนะคะจะ รู้สึกว่าอีกวันหนึ่งฉันจะต้อง มาช่วงเช้าให้ได้ เพราะว่ารู้เลยว่าครูจะต้องมาส่งพลังงานธรรมชาติดีๆให้กับพวกเราอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นเช่นนั้นค่ะ หลายคนรอเลย <laughs> หลายคนรอเลยว่าถ้าเกิดครูมาเที่ยวเนี่ย วันเช้านะคะ วันรุ่งขึ้นตอนเช้าๆจะต้องมีสิ่งดีๆมาให้พวกเราแน่นอน ใครที่ไม่ได้กดติดตามแจ้งเตือนอ่ะมันก็จะไม่ขึ้นนะคะ ดังนั้นเข้ามาที่หน้าเพจแล้วก็กดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะคะ มันจะได้แจ้งเตือนนะ จะได้ไม่พลาดค่ะ มันจะได้แจ้งเตือนเด้งขึ้นนี่นะคะ ท่านใดที่นะคะมีเพื่อนที่มีปัญหาทางด้านการเงินจนถึงแบบอยากฆ่าตัวตายเลยนะ ต้องแชร์คลิปเนี้ยไปให้เขาฟังนะคะ หรือเรากำลังมีปัญหายังปลดล็อกการเงินไม่ได้ เราก็ต้องแชร์คลิปนี้ หรือท่านใดที่เป็นโค้ชอยู่นะคะ เป็นผู้ให้แรงบันดาลใจผู้คนอยู่ก็ต้องฟังคลิปนี้ เพื่อเอาไปส่งต่อ นะคะ ส่งต่อให้กับคนอีกมากมายที่เราอยากจะเกื้อกูลกัน เพราะว่าปัญหาเนี้ยเป็นปัญหาเยอะมากนะคะ ทั่วโลกเลยไม่ใช่แค่ในเมืองไทย เยอะมากๆเลยอะค่ะ ที่มีปัญหาทางด้านการเงินจากการที่เราจะเริ่มจากการโดนกดดันก่อน ท่านใดที่เข้ามาแล้วแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วให้ครูหน่อยนะคะ ถ้าแชร์แล้วปุ๊บพิมพ์111เปิดพลังงานมาได้เลยค่ะ บางคนเชื่อมพลังอะไรไม่เป็นเลยนะ <laughs> แค่นั่งหายใจอยู่ตรงเนี้ย รู้ไหมว่าพลังงานข้างในเรามันจะเยียวยาโดยอัตโนมัติด้วยค่ะ จริงๆ <laughs> อ่ะ ไม่เชื่อทุกคนนะคะ ลองรู้สึกว่าอยู่ท่ามกลางหุบเขาแล้วหายใจเข้าไปลึก แค่นี้พอ
แล้วลมหายใจที่เราสูดเข้าไปอ่ะ
มันจะ
ไปเยียวยาเซลล์เยียวยาอาการเจ็บปวดต่างๆที่มันเจ็บปวดที่มันทุรน
ทลายที่มันทรมานนะคะ มันจะเยียวยาได้เลย แค่หายใจเข้าไปลึก แค่นี้
จริง
<laughs> แค่นี้จริงๆ ถ้าสำหรับคนที่ทำอะไรไม่ได้เลยรับพลังไม่เป็นนะคะ มันฟินมันดีแค่เราหายใจอยู่ท่ามกลางหุบเขา มันก็ดีมากๆแล้ว เป็นของขวัญที่ดีมากๆแล้วค่ะ แล้วก็กำหนดลมหายใจอะค่ะกำหนดเคลื่อนลมเนาะฝึกปานให้เป็น เอาปานอะเคลื่อนไปที่บริเวณที่เราเจ็บปวด ใครปวดท้อง ใครปวดกระดูก ใครขี้เมื่อย ใครปวดหัว นั่นแหละเคลื่อนปานไปที่บริเวณนั้นได้เลยนะคะ รากของปัญหาของการเงินปลดล็อกการเงินไม่ได้คือ1เรามองไม่เห็นตามความเป็นจริง เราขาดปัญญาในการมองเห็นตามความเป็นจริง เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราอะค่ะตัดสินใจในวันเนี้ย นะคะ เราคิดว่าเราไหว เราคิดว่าเราได้ เราคิดว่าเรามั่นใจ ขอให้เราได้ไอ้สิ่งปัจจุบันที่เราต้องการมาเหอะ ขอให้เราได้ไอ้ทรัพย์สินวัตถุให้ได้เงินมาก่อนเถอะ แล้วเดี๋ยวอนาคตค่อยว่ากัน อนาคตน่าจะไหว เขาเรียกว่าขาดการประเมินความเสี่ยง ขาดปัญญาในการมองดูเห็นตามความเป็นจริงนะคะ พอเราขาดปัญญาปุ๊บ เราไม่ได้เล็งเห็นว่าไอ้สิ่งที่เราทำในอดีตอะค่ะ มันจะทำให้ตัวเองอะเกิดความเดือดร้อนในภายหลัง ไอ้สิ่งที่เราทำในอดีตอะมันจะทำให้ครอบครัวเราอะเกิดความเดือดร้อนในภายหลัง เพราะเราไอ้สิ่งที่เราทำในอดีตอะค่ะ มันจะขัดขวางทำให้เราอะขาดอิสรภาพ เพราะทุกวันเราต้องมานั่งคำนวณ ทุกเดือนต้องมานั่งคำนวณ ต้องหาเงินมาเท่าไหร่เพื่อใช้หนี้ ต้องหาเงินมาเท่าไหร่เพื่อใช้หนี้ใช้หนี้ใช้หนี้ เรียกได้ว่า งานทุกอย่างที่ทำมาให้หนี้หมด <laughs> สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาหาให้คนอื่นหมด หาให้คนอื่นหมด ให้คนอื่นหมด ตัวเองอ่ะมันก็เลยขาดกำลังใจไง เพราะว่าเงินเดือนหรือรายได้เสริมต่างๆที่หามา มันไม่ได้เหลือเก็บ มันไม่ได้เหลือใช้ชีวิต มันต้องมานั่งให้หนี้ให้หนี้ให้หนี้หมด เพราะจากอะไร เพราะจากสิ่งที่เราไปเอามาหมดแล้ว ก็เราไปเอามาก่อนแล้วไงคะ ถ้าเอาไปก่อนแล้ว เราเอาไปก่อนแล้ว เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่ในวันเนี้ย มันจะทำให้เราลำบากไปทั้งชีวิต และบางคนเป็นหนี้เยอะมาก30 ปียังผ่อนไม่หมดแบบนี้ค่ะเรากำลังโดนหลอก จริงๆนะเรากำลังโดนหลอกให้อยู่ในวังวนของการเป็นหนี้ เพื่อให้เราอะค่ะเป็นทาส เพื่อเราเป็นทาสของเงินเพื่อเราเป็นทาสของสิ่งเหล่านั้นทั้งที่นะคะเรื่องรับบริหารเงินอะมันควรจะสอนตั้งแต่ในโรงเรียนตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าถ้าเรานะคะอยากที่จะทำให้ชีวิตตัวเองอะไม่มีความทุกข์ไม่ขาดอิสรภาพอะค่ะก่อนที่เราจะอยากได้อะไรอะเราต้องนะคะสร้างสิ่งนั้นขึ้นมาด้วยที่มันเป็นความรักมันเป็นความอิสระโดยที่ไม่สร้างพันธนาการให้กับตัวเราไม่ใช่เราตายไปต้องทิ้งหนี้ให้ลูกไม่ใช่เราตายไปต้องทิ้งอะไรก็ไม่รู้ให้ลูกที่ลูกเขาไม่ได้ทำหรือทิ้งให้ญาติพี่น้องต่างๆเหล่านี้แต่เรามักจะโดนหลอกล่อให้ทำสิ่งนั้น นะคะ ก็เลยทำให้เราอะค่ะต้องอยู่ในชะตากรรมวังวน ของการที่ออกจาก ทุกเรื่องการเงินไม่ได้เลย มันไม่มีความพอดีไง มันไม่มีความพอดีไง มันไม่ประเมินความสมดุลไงว่าอะไรกันที่เราควรให้กับตัวเองในณตอนนั้นแล้วมันไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองและครอบครัวในภายหลังถ้าเราเข้าใจแบบนี้ค่ะ เราต้องยอมรับก่อนว่าโอเคฉันทำไปแล้ว ก็ครูคะมันทำไปแล้วค่ะครูคะตอนนั้นมันโลภยอมรับเลยค่ะว่าโลภแล้วมันโลภไปแล้วแล้วตอนนี้ค่ะมันสร้างความเดือดร้อนจนแบบทุกคนกดดันทุกคนมาทวงหนี้ทุกคนมาและบางคนน่ะ ไปกู้นอกระบบดอกเบี้ยโหดมาก เห็นไหมคุณไปยอมรับอะคุณเหมือนไปเซ็นสัญญากับฝ่ายมืดเองอะ จริงๆว่าคุณจะต้องใช้หนี้เท่านี้ดอกเบี้ยเท่านี้ปรากฏว่าเงินที่หาได้มาได้แต่ส่งดอกต้นยังอยู่แล้วเมื่อไหร่มันจะหมดอ่ะคุณเข้าใจไหมมันเป็นแผนของเขาอยู่แล้วว่าเขาต้องการให้คุณใช้ไม่ไหวเขาต้องการให้คุณเป็นหนี้เขาไปตลอดเขาต้องการให้คุณน่ะทำงานแล้วส่งเงินให้เขาตลอด เท่าทันไหมคะ <laughs> พอคุณเริ่มมองเห็นตามความเป็นจริงนะคะว่าทุกอย่างมันคือกลลวง คุณไปหลงติดกับดักเขา ดังนั้นเนี่ยคนที่เขาต้องกดดันคุณไม่ว่าใครก็ตามที่ต้องการมาเอาทรัพย์สินจากคุณไปเขาจะเอาบ้านเขาจะเอาที่ดินเขาจะเอาคนค้ำประกันที่คุณเคยไปเสียสละไปยื่นประกันไว้กับเขาอะค่ะ ครูจะบอกว่าคุณต้องยอมรับความจริงนะมันต้องกล้าหาญที่จะรีเซ็ตตัวเองไม่ใช่มานั่งเสียดาย นะคะคุณก็ต้องยอมรับว่าคุณทำตัวเองแบบนั้นคุณก็ต้องยอมรับว่าคุณประมาทคุณก็ต้องยอมรับว่าคุณทำตัวเองให้เป็นแบบนั้นครูจะบอกว่าทุกความทุกข์มันไม่มีใครทำคุณนะทุกอย่างมันล้วนเกิดจากอดีตที่เราทำมาก่อนหน้านี้มันเลยส่งผลปัจจุบันให้เราเป็นแบบนั้นพอเรายอมรับปุ๊บเอ้ยแล้วเราเริ่มมองเห็นตามความเป็นจริงหน่อยว่าโลกเนี้ยมันไม่มีอะไรมีอยู่จริงนะคะ แม้แต่เสียงของครูที่เรากำลังได้ยิน มันไม่มีอะไรมีอยู่จริงทรัพย์สมบัติทุกอย่างบนโลกที่เราหามา มันไม่ใช่ของเรามันคือของโลกเพียงแต่ว่าตอนมีชีวิตอยู่อะค่ะใครที่นะคะเป็นผู้ให้ใครที่เข้าถึงจิตวิญญาณก็จะอุดมสมบูรณ์ก็จะไม่ทุกข์กับเรื่องเงิน ก็จะสามารถแจกจ่ายเงินเนี่ยให้กับผู้คนเกื้อประโยชน์ให้กับโลกมนุษย์ต่อไปได้อีกด้วยแต่ถ้าใครที่มองไม่เห็นก็จะเอาระบบเงินเนี่ยมาผูกพันธสัญญากับตัวเองและทำให้ตัวเองเป็นหนี้ทำให้ตัวเองขาดอิสรภาพ ดังนั้นพอเรารู้แล้วว่าเขาต้องการทำแบบนี้ค่ะเราก็แค่อยากเอาอะไรเอาไปเลยเราสร้างใหม่ได้เพราะมันไม่มีอะไรเป็นของเราตั้งแต่แรกแต่ถ้าเราอะค่ะ มีความรักนะคะต่อให้เขาจะเอาบ้านคุณไปกี่หลังอะบางคนเสียบ้าน10หลังนะคะบางคนเสียบริษัทบางคนปิดบริษัทบางคนเงินไม่เหลือเลยรีเซ็ตเลย ล้มละลายเลยโดนฟ้องเลยอะค่ะไม่เหลืออะไรเลย บางคนนะคะไม่เหลือแม้กระทั่งคนที่เคยเป็นคนรักหรือเพื่อนสนิทพอคุณมีปัญหาทางการเงินปุ๊บ นะคะคู่ชีวิตคุณทิ้งไปครอบครัวเพื่อนสนิทผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนคุณนะคะเห็นคุณหมดประโยชน์เขาทิ้งคุณไปสูญเสียมากเสียใจมากรับไม่ได้นะคะไม่เหลืออะไรแล้วก็มองว่าตัวเองอะ แย่แล้วฉันควรตายแล้วฉันขอฆ่าตัวตายแล้ว จริงเหรอคะ ครูจะบอกว่าทุกคนนะเขากำลังทำหน้าที่เขากำลังทำบทบาทในการกดดันคุณเขารับบทบาทมาแบบนั้นน่ะก็คุณไปเอาเงินเขามาคุณไปเป็นสัญญาเป็นทาสเขา เขารับบทบาทที่ต้องทวงคุณเขารับบทบาทที่ต้องยึดทรัพย์สินคุณเขาทำตามหน้าที่เขาก็เหมือนเป็นตัวละครหนึ่งที่อยู่ในโฮโลแกรมที่ทำตามหน้าที่ยังไงเขาก็ต้องกดดันคุณอยู่นั่นแหละแต่คุณนะคะสำคัญเลยนะต้องไม่กดดันตัวเองต่อ คุณนะคะต้องไม่กดดันตัวเองต่อ อันนี้เรื่องจริงคุณต้องมองให้ออกว่ามันคือเกมกลลวงที่เขากำลังพยายามนะคะกดดันคนที่อ่อนแอกดดันคนที่ไม่รู้กดดันที่มองไม่เห็นตามความเป็นจริงกดดันที่มองว่าไอ้สิ่งที่มายาเหล่านี้มันคือเรื่องจริงเราต้องเครียดจริงเราต้องเจ็บจริงนะคะเพราะว่ามันสูญเสียรถสูญเสียบ้านสูญเสียเพื่อนจริงไงเราก็เลยเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้ไม่อยู่จริงทั้งที่บ้านรถต่างๆมันคือของโลกมันไม่มีอะไรเป็นของเรา ถูกต้องไหมคะ <laughs> ต่อให้คุณจะบอกว่าคุณสามารถเวลาคุณไม่อยู่คุณสามารถโอนให้ลูกโอนให้ลูกหลานต่อกันได้สุดท้ายมันก็คือได้เพียงแค่ชั่วคราวสุดท้ายมันก็ต้องคืนให้โลกอยู่ดี เพราะว่าลูกคุณก็ไม่มีอยู่จริงไม่มีใครเป็นลูกใครมาตั้งแต่แรกไม่มีใครเป็นคู่ชีวิตใครมาตั้งแต่แรกทุกคนต่างเป็นดวงจิตที่อิสระ แต่คุณไปผูกพันธนาการเองว่านี่ลูกฉันนี่สามีฉันฉันต้องมีนู่นนี่นั่นให้เขา <laughs> ลูกคุณอยากได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะคะไปยัดเยียดให้เขาต้องมารับผิดชอบแทนคุณอีก ในทรัพย์สมบัตินั้นน่ะ ดังนั้นพอเราเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยเขาเอาไปเหอะเอาไปเหอะบ้านเอาไปเหอะรถเอาไปเหอะคนใครก็ตามที่เขาไม่ได้รักคุณจริงแล้วเขาเดินออกไปจากชีวิตคุณนะคะแต่สิ่งที่คุณยังเหลืออยู่คือชีวิตคุณ ลมหายใจคุณสิ่งนี้มันมีคุณค่ามากสิ่งนี้มันยิ่งใหญ่มากสิ่งนี้มันประเมินค่าไม่ได้สิ่งนี้ค่ะคือจิตวิญญาณของคุณที่มันอาศัยอยู่ในกายเนื้อเนี่ยกายเนื้อซึ่งก็พอคุณตายไปคุณก็ต้องคืนกายเนื้อให้โลกมันก็ไม่ใช่ของคุณ สิ่งเดียวที่คุณมีมาตั้งแต่แรกคือจิตวิญญาณคือคลื่นพลังงานที่เป็นดวงจิตเดิมแท้ของเราอะ สิ่งเนี้ยต่อให้ผู้คนที่เขาเล่นบทละครในการจะต้องมาทวงหนี้คุณมายึดทรัพย์สินของคุณไป หรือมาเดินออกจากชีวิตคุณไปยังไงก็ไม่มีใคร นะคะเอาชีวิตจากคุณไปได้ ไม่มีใครเอาชีวิตจากเราไปได้ต่อให้คุณจะเป็นหนี้หมื่นล้านพันล้านนะคะ ถ้าคุณไม่ได้ไปกู้กับพวกมาเฟียนะยังไงอ่ะเขาก็ไม่สามารถเอาชีวิตคุณไปได้ดังนั้นนะสิ่งหนึ่งที่มันล้ำค่าที่สุดที่คุณยังเหลืออยู่คือลมหายใจคือจิตวิญญาณถ้าคุณคิดฆ่าตัวตายโหน่าเสียดายมาก น่าเสียดายมากแต่ถ้าคุณไม่ตายไปซะก่อนนะคะแล้วคุณรู้แล้วว่าโอ้ย เอาไปให้หมดเลยไม่เครียดแล้วมันเป็นแค่เกมอะอยากได้อะไรเอาไปเพราะว่าจิตวิญญาณดวงเนี้ยเขามีพลังเขามีความมหัศจรรย์ฉันเชื่อมั่นเขาเดี๋ยวเขาจะสร้างทุกอย่างมาให้ดีกว่าเดิมเดี๋ยวเขาจะเจอคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตเขาให้ดีกว่าเดิมแล้วก็มีหลายคนที่ก้าวข้ามผ่านความคิดฆ่าตัวตายค่ะแล้วเขาสามารถที่จะ reset ตัวเองใหม่ reset ใหม่อยากได้อะไรเอาไปให้หมดแล้วเขาเริ่มใหม่ทำอะไรได้เขาทำหน้าที่ของเขาต่อไปเขารู้ว่าเขาสามารถมีความสามารถทำอะไรเขาก็ทำต่อไปอย่างมีความสุขโดยที่ไม่ต้องมาเครียดกับใบทวงหนี้ไม่ต้องมาเครียดกับเสียงโทรศัพท์ที่โทรมาทวงหนี้ก็รับมีเท่าไหร่ก็ให้เท่านั้นไม่จำเป็นต้องไปทำตามที่เขาสั่งว่าต้องให้เท่านั้นเท่านี้นะก็เราไม่มีอะไรจะให้เขาแล้วเรามีให้แค่เนี้ย เราก็ให้เท่านั้นและยังจะต้องแบ่งเงินนะคะมาสร้างชีวิตให้กับตัวเองแบ่งเงินเนาะมาสร้างความสุขให้กับตัวเราเองด้วยถูกต้องค่ะต้องไม่กดดันตัวเองค่ะ <laughs> ดังนั้น reset ไปเลยอยากได้อะไรเอาไปแต่บางคนน่ะยังมีคนที่รักอยู่นะคะยังมีเงินซื้อข้าวกินเครียดอะเครียดมากบางคนยังมีทรัพย์สินอยู่ด้วยก็ยังเครียดเครียดมากเครียดเพราะกลัวว่าจะสูญเสียไป ถึงขั้นรุนแรงสุดมันก็แค่สูญเสียวัตถุแต่มันไม่เคยทำให้จิตวิญญาณของคุณนะคะลดศักยภาพลงได้นะถ้าคุณไม่อนุญาตที่ให้ความกดดันเหล่านั้นมากดดันคุณต่อแต่คุณต้องให้ความรักกับตัวเองคุณต้องนะคะวิธีง่ายๆเลยคือสมมุติมันเครียดมากนะอยากร้องไห้ร้องเลยอยากร้องไห้ร้องอยากกรี๊ดกรี๊ดคือไม่ไหวแล้วทำไม ฉันทำอะไรกับชีวิตฉันเนี่ยทำไมฉันทำให้ครอบครัวฉันไม่เหลืออะไรทำไมฉันทำให้คนอื่นต้องมาแบกรับหนี้แทนฉันอยากร้องร้องไห้อยากขอโทษใครขอโทษเลยแต่อย่าฆ่าตัวตาย พอร้องไห้เสร็จ นะคะ หาอะไรดื่มนะคะโกโก้กาแฟชาน้ำหวานน้ำผลไม้ที่เราชอบเสร็จแล้วมันจะเริ่มดีขึ้นหายใจเข้าลึก นะคะแล้วเดินไปที่หน้ากระจกแล้วมองลึกเข้าไปในดวงตาของเราใช้วิธีนี้เลยค่ะมองลึกเข้าไปในดวงตาของเราแล้วบอกว่า เดี๋ยวมันจะดีขึ้นแน่ๆฉันมั่นใจในตัวเองฉันเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันสูญเสียไปอ่ะมันมาสอนฉันขอบคุณบททดสอบนะ แต่แท้จริงแล้วฉันก็รู้แหละ ว่าเบื้องบนไม่ได้แกล้งฉันฉันเนี่ยแหละที่ขาดปัญญาต้องยอมรับต้องกล้าหาญไม่ใช่บอกว่าโทษโชคชะตาโทษคนนั้นโทษคนนี้อยู่นั่นแหละฉันต้องยอมรับเองที่ฉันอนุญาตให้สิ่งเหล่านั้นมันมาครอบงำฉันแม้กระทั่งคนที่โดนโกงอะค่ะเราอนุญาตที่เราไปเชื่อใจเขาเพราะเราไม่รักตัวเองไง เราอนุญาตที่เราไปเชื่อใจเขาก็ต้องยอมรับว่าฉันจะให้บทเรียนในครั้งนี้ค่ะมันจะไม่ทำให้ฉันเจ็บอีกแล้วแหละและฉันจะไม่เจ็บกับมันฉันเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วฉันจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขและยิ้มให้กับตัวเองแบบ แล้วกอดตัวเองแบบฉันคือผู้ชนะส่งรอยยิ้มแห่งชัยชนะให้กับตัวเองค่ะถ้าคุณทำได้นะคุณจะมีไอเดียคุณจะมีทางสว่างเปิดทางแล้วว่าโอเคงั้นทำแบบนี้ไปก่อนมันอาจจะยังไม่ทำให้คุณหนี้ที่คุณมีหมดนะแต่คุณอย่าเอาหนี้มาแบกรับอะค่ะ มีเท่าไหร่ให้เท่านั้น ให้เท่านั้น <laughs> ไม่ต้องไปให้ตามเขาอันนี้คือเรื่องจริงนะเพราะว่าระบบเนี้ยมันตั้งใจให้คุณเป็นหนี้เขาทั้งชีวิตอยู่แล้ว <laughs> ยิ่งถ้าระบบที่คิดดอกเบี้ยโหดๆเขาตั้งใจให้คุณส่งแต่ดอกอยู่แล้ว ถูกต้องไหมเขาตั้งใจคุณส่งแต่ดอกอยู่แล้วส่งไปทั้งชีวิตอะต้นยังไม่ได้เลยแล้วคุณไปเล่นเกมตามเขาทำไมอะ <laughs> แล้วคุณก็หัวเราะให้กับสิ่งที่คุณหลงไปอะค่ะสิ่งที่คุณหลงไปแล้ว reset สร้างใหม่ reset สร้างใหม่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเบิกบานต่อไปได้ไหมคะ ได้ไหมคะมันคือแบบ แล้วคุณจะเป็นผู้ชนะมันไม่ได้วัดที่ทรัพย์สิน มันวัดที่ความรู้สึกมันวัดที่การยอมรับตัวเองว่าฉันยอมรับตัวเองอะแล้วฉันก็จะเริ่มต้นใหม่ในหนทางที่ เป็นสัมมาอาชีพชอบในแบบที่ฉันเป็นในแบบที่ฉันมีความสุขฉันก็ยังคงทำหน้าที่ของฉันยิ้มแย้มต่อไปแบบนี้นะคะแม้ว่าจะไม่มีใครเคียงข้างคุณเลยก็ตามนะคะ แต่บางคนยังมีครอบครัวอยู่ยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่แบบเนี้ย เราควรที่จะมองเห็นสิ่งที่มีนะคะ ใช่ฉันคือผู้ชนะค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ หายเครียดกันหรือยัง <laughs> ครูเข้าใจนะ คือบางคนเครียดมากเพราะเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นมันมากดดัน แต่ถ้าเราไม่เอาสิ่งนั้นมากดดันตัวเองคุณจะไม่เครียดเลย คุณจะไม่เครียดเลยครูเลยถึงบอกว่าครูเป็นคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตมาโดยที่เราจะไม่เป็นหนี้ เพราะครูรู้ว่าเนี่ยมันเป็นทาสการเงินนะคะ เขาก็แค่ผลิตแบงค์ขึ้นมาเยอะๆ แล้วเขาก็ให้คุณกู้ <laughs> โอ้ยมันทำกันมาต่อเป็นทอดๆนานแล้วค่ะ มันไม่มีอะไรยุติธรรมหรอกสำหรับเรื่องเงินนะแต่ถ้าเราอยากได้รับความยุติธรรมเราก็แค่ไม่ต้องไปเล่นเกมตามเขา เราก็ใช้ชีวิตอย่างปกติสุข มีความสุขของเราทำในสิ่งที่เรารักนะคะ ไม่ต้องไปเป็นหนี้ใคร อะไรที่มันเป็นหนี้ ถ้ามันไม่จำเป็นก็ไม่เห็นต้องไปเป็นเลย ถ้ามันจะเป็นก็ขอให้เป็นในแบบที่เราบริหารได้อย่าง 100% ไม่ใช่แค่ 90% ไม่ใช่แค่นิดเดียวก็ไม่ได้ เพราะว่า 10% มันก็เสี่ยง 10% มันก็ทำให้คุณเสี่ยงได้ คุณจะใช้วิธีนี้ตลอดนะคะ วิธีนี้ตลอดเลย แล้วมันก็ทำให้คุณอะทำให้ครูมีความรู้สึกว่าครูไม่ได้มีความ กลัวทางด้านการเงินเลยอะหรือไม่มีความรู้สึกการสูญเสียทางด้านการเงินไงเพราะเราไม่สร้างเหตุอันนั้นให้กับตัวเอง เราทำแบบนี้มาตลอด มีถึงซื้อเก็บเงินได้ถึงซื้อ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองครูแบบแค่มองว่าเฮ้ยทำไมเราต้องเอาตัวเองไปเป็น หนี้คนอื่นแบบ50ปี30ปีด้วยอะทำไมเราต้องยอมขนาดนั้นน่ะเราอยู่ในที่ที่เราแบบเราอยู่ได้ไปก่อนก็ได้ไหมแบบเนี้ยอันนี้คือความรู้สึกครูนะแต่ถ้าบางคนน่ะรู้สึกว่าเราไหวเราประเมินแล้วเราได้ชัวร์ๆค่ะ ก็มันเป็นสิทธิ์ของเราแต่เราจะต้องไม่กดดันตัวเองในภายภาคหลังถ้าเกิดมันเกิดความไม่แน่นอนขึ้นเพราะโลกนี้มันคืออนัตตาไม่มีอะไรเที่ยงไม่มีอะไรแน่นอนถ้าเราเข้าใจกฎข้อนี้ต่อให้มันมีอะไรที่ไม่แน่นอนเกิดขึ้นนะคะเราก็จะไม่ทุกข์ฟรีพอเราไม่ทุกข์ฟรีมันก็ไม่มีอะไรมากดดันเราได้ นั่นคือเรื่องจริงโชคดีมากค่ะที่ได้รับบทเรียนนี้นะคะและฉันก็จะไม่เป็นหนี้อีกยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะครูเลยต้องออกมาสอนพวกเราทุกคนตั้งแต่ต้นเลยนะคะมันจะได้มีเวลาเนาะ เฮ้ยแทนที่เราจะมาเครียดเรื่องพวกนี้เอาเวลาไปเข้าถึงตัวเองดีกว่าไหมเอาเวลาไปหล่อหลอมฝึกจิตเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเองดีกว่าไหมเอาเวลานะคะไปทำสิ่งที่ใช่ดีกว่าไหมดีกว่าปล่อยไปตามความคิดที่ปรุงแต่งดีกว่าไปเอาให้เสียงคนอื่นให้แค่ตัวหนังสือที่มันส่งมาหรือหมายสารอะไรก็แล้วแต่ที่มันส่งมาทำให้คุณเครียดอะ เอาไปเลยอยากเอาอะไรเอาไปเลยแต่ฉันยังมีชีวิตที่เบิกบานและมีความสุขต่อไปได้ซึ่งสิ่งเนี้ยไม่มีใครขโมยไปได้ก็ฉันจะมีความสุขอะ ใครจะทำอะไรฉันได้ก็ฉันจะยิ้มอะใครจะทำอะไรฉันได้เข้าใจไหมคะมันเป็นเช่นนั้นนะมันไม่มีใครทำอะไรเราได้แต่ที่เรายิ้มไม่ออกหัวเราะไม่ออกเพราะเราไปเอาสิ่งเหล่านั้นมาครอบงำตัวเองหมดเลยไปอนุญาตทำไมอะ ไปอนุญาตทำไมเพื่อ เจอครูมากระทุ้งจิตหายเครียดทันทีค่ะใช่ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ทำซ้ำอีกไงเพราะเรารู้แล้วอ๋อรากมันเป็นอย่างนี้เราจะไปเล่นเกมตามเขาเพื่อ <laughs> อยากทวงทวงไปจะโทรมาวันละ100สายทวงไป มีเท่าไหร่คือเท่านั้นนะคะอย่าไปเครียดสิ สำหรับคนที่มีปัญหาทางการเงินหนักๆนะต้องมาฟังไลฟ์นี้หรือส่งไปให้เพื่อนที่แบบปรึกษาเราเรื่องนี้ตลอดเลยนะคะ อย่าให้เขาสร้างหนี้เพิ่มและให้เขาใช้ชีวิตต่อไปทำมาหากินทำอาชีพที่เขารักต่อไปนะคะ อย่าไปไหลตามคนที่มา เนาะแต่เราก็ต้องยอมรับนะว่าเราอะเหมือนเราไปเซ็นสัญญากับเขาเองอะ <laughs> เขาก็ต้องมากดดันไงเขาก็ต้องมาทำหน้าที่เขาไงจะห้ามให้เขาไม่ทำหน้าที่มันเป็นไปไม่ได้เขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขาแต่เราต้องจัดการอารมณ์ของตัวเองให้เป็นเคยเป็นค่ะครูสมัยที่ยังไม่เคยกู้เงินนะคะต่างๆที่เขาให้เปิดกู้เพราะอยากได้นู่นได้นี่ค่ะ ใช่ค่ะครูและไปกู้เงินเขามาส่งแต่ดอกเบี้ยสุดท้ายพ่อแม่ต้องปิดยอดให้เห็นไหม เรายังโชคดีที่โอเคยังมีพ่อแม่คอยช่วยเหลือแต่เราก็คือจะไม่สร้างความอย่างเงี้ยสร้างปัญหาอย่างเงี้ยให้กับตัวเองและครอบครัวอีกแล้วให้ก้อนก้อนนั้นมันไปสอนเราไปตลอดแล้วนับจากนี้ไปเราก็จะไม่เป็นหนี้อีกเลยเห็นไหมคะบางทีบางอย่างเราก็ต้องเจอเหตุการณ์จริงเนาะมันถึงจะฉลาดมันเป็นเรื่องนี้จริงๆนะคะดังนั้นเนี่ยขอให้ทุกคนมีปัญญามองเห็นตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะทุกเรื่องเลยอะ เฮ้ยเขากำลังครอบงำเราอยู่หรือเปล่าเขากำลังหลอกให้เราทุกข์หรือเปล่าพิจารณาค่ะว่าสิ่งทุกอย่างที่เราทำอยู่ตอนเนี้ย มันจะมีผลทำให้ตัวเองเดือดร้อนในภายภาคหน้าไหมมันจะทำให้ครอบครัวเดือดร้อนไหมมันจะทำให้เราขาดอิสรภาพในภายภาคหน้าไหมมันจะเป็นการทำร้ายจิตวิญญาณตัวเองหรือเปล่าถ้ามันเป็น ไม่ทำ ไม่ทำ ไม่ทำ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 ไม่มีใครบังคับฉันได้ก็ฉันไม่ทำ <laughs> ต้องมีจุดยืนต้องมีจุดยืนที่ชัดเจนนะคะต้องมีจุดยืนที่ชัดเจน นะคะที่รักหายเครียดแล้วค่ะครูสวัสดีค่ะท่านแม่ชีค่ะสวัสดีค่ะโชคดีที่ไม่มีหนี้ค่ะขอบคุณที่ครูปูเป้นำปัญญาเช้านี้ค่ะใช่ครูเลยบอกว่าคนที่ไม่มีหนี้อย่างน้อยเขาก็จะมีความมั่นคงทางด้านจิตใจระดับหนึ่งแหละ แล้วเขาก็จะสามารถที่จะมีพลังในการมาฝึกเข้าถึงตัวเองแต่คนที่มีหนี้ก็สามารถฝึกได้ถ้าคุณนะคะไม่อนุญาตให้สิ่งเหล่านั้นมากดดันแล้วคุณไม่กดดันตัวเองต่อรีเซ็ตตัวเองใหม่อยากได้อะไรเอาไปสร้างใหม่ฉันสร้างใหม่ได้ดีกว่านี้จบ <laughs> แค่นี้นะคะสร้างใหม่สร้างใหม่เลย ต้องมีจุดยืนที่แน่ชัดใช่ค่ะ ส่งความรักถึงความสุขให้กับความรักความสุขถึงทุกคนนะคะยิ่งฟังไลน์นี้ยิ่งรู้สึกรักตัวเองมากขึ้นค่ะที่ทำให้รู้ตัวเร็วหลุดพ้นจากการเป็นหนี้เร็วขึ้นค่ะครูขอบคุณตัวเองที่สุดค่ะใช่เราต้องถ้าเราจะเป็นหนี้เราต้องมีแผนแล้วว่าทำยังไงให้เราเป็นหนี้เร็วเอ้ยทำยังไงให้เราหมดหนี้เร็วเร็วขึ้นด้วยนะคะ พร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยเป็นนะคะเป็นเมื่อพร้อมและความเป็นนั้นนะคะต้องมั่นใจว่า 100% คุณไม่เสี่ยง <laughs> แต่กูบอกเลยว่า โลกนี้มันไม่มีอะไรแน่นอนอะถ้าเกิดมันเกิดปัญหามาจริงๆสมมุตินะ ตอนนั้นน่ะคุณยังขาดปัญญาคุณไม่ได้ยินเสียงตัวเองเตือนนะคะไม่เป็นไรถ้าวันหนึ่งมันต้องเกิดปัญหาขึ้นมาขอให้คุณอย่ามากดดันตัวเองต่อแล้วคุณอาจจะสามารถชดใช้ทุกอย่างได้โดยที่คุณไม่ต้องสูญเสียทรัพย์สินก็ได้นะคะถ้าคุณมีความรักมีพลังและยิ้มให้กับตัวเองอย่างชัยชนะว่า ไม่มีอะไรทำอะไรฉันได้ฉันจัดการปัญหานี้ได้แค่นั้นเองแล้วคุณจะเห็นทางสว่างนะคะ ยิ้มยิ้มค่ะครูสุขๆขอบคุณพลังงานบวกที่สุดนะคะดังนั้นไลน์เนี้ยครูให้ทั้งวิธีแก้ไปด้วยนะวิธีแก้วิธีให้กำลังใจวิธียิ้มให้กับตัวเองอย่างชัยชนะแล้วก็เนี่ยทำให้คุณได้มองเห็นปัญญาตามความเป็นจริงว่า ไม่มีอะไรต้องเครียด <laughs> ไม่มีอะไรต้องเครียดเพราะฉันยังมีชีวิตยังมีลมหายใจยังมีจิตวิญญาณที่รักฉันอยู่อีกคนคนนึงนะคะที่รักเรามากๆพอคุณมองเข้าไปคุณจะเห็นเลยว่ามีอีกคนนึงที่รักคุณอยู่อ่ะมันไม่ใช่คนที่เพิ่งเดินออกไปจากชีวิตคุณนะคะ แต่ว่านะคะเขาอยู่ในตัวคุณแล้ว แล้วคนคนนี้แหละพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณสำเร็จแต่ที่ผ่านมาคุณแค่ไม่ฟังตัวเองที่ผ่านมาคุณแค่ไม่เคยมองเขาที่ผ่านมาคุณมองข้ามเขาตลอดคุณเลยใช้ชีวิตแบบขาดปัญญานั่นเองทั้งที่เขาว่าคือตัวรู้คือมหาปัญญาที่พร้อมจะผลักดันคุณไปสู่ชีวิตที่อิสรภาพชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ทุกด้านนะคะแบบที่ครูใช้ชีวิตให้เราดูเป็นตัวอย่างนะต่อให้ทำงานหนักแค่ไหนนะคะครูจะใช้ชีวิตให้กับตัวเองอย่างสมดุลตลอด จะไม่แบบว่าเอียงไปทางนู้นทางนี้ <laughs> ต้องให้ชีวิตกับตัวเองให้อย่างสมดุลนะคะเราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำภารกิจแต่เพียงอย่างเดียวนะคะเราเกิดมาเพื่อ ใช้ชีวิตเราเกิดมาเพื่อให้ตัวเองด้วย ไม่ใช่ให้คนอื่นอย่างเดียวนะคะ เราเกิดมาเพื่อให้ตัวเองด้วยเราเกิดมาเพื่อให้กันและกันด้วยค่ะ เคลียร์ค่ะครูเห็นทางสว่างเลยค่ะขอบคุณค่ะ รับพลังค่ะคลื่นลงแรงมากค่ะครู ยอดเยี่ยมค่ะ ขอโทษทุกคนนะคะที่เป็นหนี้แทนฉันฉันยอมรับฉันจะให้บทเรียนนี้ในครั้งนี้นะคะเจ็บปวดครั้งสุดท้ายดีมากค่ะแล้วฉันจะสร้างใหม่ให้ดีกว่าเดิมยอดเยี่ยมค่ะแล้วไปยิ้มกับตัวเองในกระจกอย่างชัยชนะ ฉันไม่ให้อะไรมากดดันฉันหรอกฉันจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขต่อไป <laughs> นะคะมีความสุขต่อไปแล้วไม่ใช่ว่ามีความสุขแบบใช้เงินเกินตัวหรือใช้เงินฟุ่มเฟือยนะไม่ใช่นะ ใช้ชีวิตให้ด้วยรอยยิ้มใช้ชีวิตด้วยความรักใช้ชีวิตด้วยความสุขต่อไปนะคะ ดีมากก็แค่ยอมรับแล้วเราก็จะไม่ทำอีกแต่โดยส่วนมากไม่ยอมรับแล้วก็โทษคนนั้นคนนี้ว่าโหดร้ายค่ะมันจะแก้ปัญหาไม่ได้ ขอบคุณค่ะครู คุ้มนะคะ ขอบคุณค่ะ ความทุกข์ที่เจอทำให้ได้มีวิธีการเจอจิตตัวเอง ใช่ใช่ใช่และส่วนมาก
พอมีความทุกข์กัน
เราเพิ่งเคย
เราเพิ่งได้เจอครูด้วย
เห็นไหมถ้าครูไม่มีความทุกข์เราก็จะไม่เจอครูนะ เราก็จะใช้ชีวิตแบบว่าหลงละเลงต่อไปกับมายา มีความสุขนะคะ รัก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 ทุกคนมากๆค่ะ บ๊ายบาย
องค์ความรู้ที่ทุกท่านได้รับในวันนี้ยิ่งใหญ่มากๆค่ะ โปรดส่งสารนี้ออกไปนะคะ เป็นของขวัญให้กับทุกคนที่เรารู้จักค่ะ และอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กด Subscribe นะคะ เพื่อที่ทำให้ทุกท่านนะคะ ไม่พลาดที่จะได้ตื่นรู้ในครั้งต่อๆไปในองค์ความรู้ที่คุณจะมามอบให้กับพวกเราในโอกาสครั้งต่อไปค่ะ